กรุงเทพมหานคร ศูนย์รวมแห่งอาชีพและการเรียนรู้
เมืองหลวงควันและฝุ่นมากมายพิสูจน์ดมเข้าไปร่างกายก็เป็นภูมิแพ้
คุณเคยประสบปัญหาแบบนี้หรือไม่ สาเหตุหลักที่ทำให้การจราจรติดขัดในชั่วโมงเร่งด่วน ส่งผลให้มีผู้ได้รับความเดือดร้อนจากปัญหารถติดหน้าสถานศึกษาเป็นจำนวนมาก สำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยพลตำรวจเอกวุฒิ ลิปตพัลลภ ที่ปรึกษาสบ10ได้กำหนดนโยบายการบริหารจัดการจราจรภาคประชาชน โดยทำการแก้ไขปัญหาการจราจรติดขัดหน้าห้างสรรพสินค้าตลาดโรงเรียนและสถานที่ที่มีประชาชนอยู่อาศัยเป็นจำนวนมาก ภายใต้นโยบาย 5 จริง ได้แก่ ล็อกจริง ยกจริง จับจริง ขังจริง สุภาพจริง และ 5 จอม จอมปาด จอมล้ำ จอมขวาง จอมย้อน จอมปลอม ล่าสุด ได้มีการลงนามบันทึกข้อตกลงแก้ไขปัญหาจราจรบริเวณหน้าศูนย์การค้า 83 แห่งเพื่อบรรเทาการจราจรติดขัดบนท้องถนนในพื้นที่ต่างๆทั่วกรุงเทพอย่างเป็นรูปธรรม ปฏิบัติการคืนพื้นผิวจราจรเพื่อประชาชนบริเวณสถานศึกษาของสำนักงานตำรวจแห่งชาติกองบังคับการตำรวจจราจร จากการวิเคราะห์ปัญหาในพื้นที่ตามสถานศึกษาของโรงเรียนที่มีปัญหาจราจรโดยรวม ส่วนใหญ่ทั่วกรุงเทพมหานครมีปัญหาหลักดังนี้ ส่วนใหญ่โรงเรียนให้ผู้ปกครองมารับส่งหน้าโรงเรียนไม่ได้นำรถเข้าไปในโรงเรียน ภายในโรงเรียนไม่มีที่จอดรถหรือมีแต่ไม่พอเพียง บางสถานศึกษาไม่มีรถนักเรียนหรือมีแต่ไม่พอเพียง โรงเรียนแต่ละแห่งกำหนดเวลาเข้าเรียนเลิกเรียนพร้อมกันทุกชั้นเรียนทำให้ผู้ปกครองมาส่งนักเรียนพร้อมๆกัน สภาพทางกายภาพของสถานศึกษาไม่สามารถวนรถเข้าไปรับส่งนักเรียนได้ กรณีที่ทางโรงเรียนมีการจัดงานหรือกิจกรรมใดๆอันเกิดผลกระทบต่อการจราจร ซึ่งทางโรงเรียนไม่มีการประสานงานกับสน.ท้องที่ทำให้เกิดปัญหาการจราจรติดขัด ที่ตั้งของโรงเรียนเป็นทางตันทำให้การจราจรคับคั่งเนื่องจากการเข้าออกมีทางเดียว ผู้ปกครองจอดรถทิ้งไว้แล้วลงไปส่งนักเรียนทำให้เสียผิวการจราจร รวมทั้งความไม่พร้อมของนักเรียน โรงเรียนไม่มีอาสาสมัครครูเวรคอยรับส่งนักเรียนหรือโครงการพี่รับน้องซึ่งทำให้เด็กนักเรียนลงจากรถช้า การไม่ใช้สะพานลอยหรือทางข้าม ผลการสำรวจถนนหน้าสถานศึกษา กลุ่มถนนสาทรถนนสีลมสุขุมวิทเพชรบุรีสำรวจ7โรงเรียนมีดังนี้ นักเรียนรวม 20,091 คนจำนวนรถ 4,260 คัน มีที่จอดรถจอดได้เพียง700 คัน ช่วงเวลาเร่งด่วนเช้า 6 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา และเวลาเร่งด่วนเย็น 15 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา จะมีรถวิ่งบนถนนสาทรถนนสีลมสุขุมวิทเพชรบุรีมากกว่า 4,260 คัน จำนวนนักเรียน 20,091 คน ถ้าอัตราส่วน 2 ใน 3 ของนักเรียนมีผู้ปกครองมารับส่ง ก็จะมีจำนวนรถวิ่งบนถนนมากกว่า 12,546 คัน กลุ่มถนนสามเสนราชสีมาสำรวจ 7 โรงเรียนมีดังนี้ นักเรียนรวม 14,838 คน จำนวนรถ 6,505 คัน มีที่จอดรถจอดได้เพียง 120 คัน ช่วงเวลาเร่งด่วนเช้า 6 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา และเวลาเร่งด่วนเย็น 15 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาจะมีรถวิ่งบนถนนสามเสนและถนนราชสีมามากกว่า 6,505 คัน จำนวนนักเรียน 14,838 คน ถ้าอัตราส่วน 2 ใน 3 ของนักเรียนมีผู้ปกครองมารับส่ง ก็จะมีจำนวนรถวิ่งบนถนนมากกว่า 9,892 คัน ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยท่านพลตำรวจเอกวุฒิ ลิปตพัลลภที่ปรึกษาสบ10ได้กำหนดนโยบาย เพื่อแก้ปัญหาการจราจรหน้าโรงเรียน จึงได้จัดให้มีการประชุมสัมมนา และลงนามบันทึกข้อตกลง MOU ว่าด้วยความร่วมมือด้านการแก้ไขปัญหาการจราจรที่เกิดขึ้นหน้าโรงเรียน เพื่อขอความร่วมมือจากสถานศึกษาหรือโรงเรียนในการแก้ไขปัญหา ภายใต้สโลแกน เตรียมความพร้อมให้บุตรธิดา มีจิตอาสารับส่ง ขึ้นลงรถปลอดภัย ไม่จอดรถทิ้งไว้ ไม่จอดคอยนาน บันทึกข้อตกลง MOU ว่าด้วยความร่วมมือด้านการแก้ไขปัญหาการจราจรที่เกิดขึ้นหน้าโรงเรียน สถานศึกษาระหว่างโรงเรียน สถานศึกษาในเขตกรุงเทพมหานคร กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ข้อตกลง MOU นี้มีส่วนสำคัญที่ขาดไปไม่ได้ คือความร่วมมือร่วมใจของสถานศึกษา ผู้ปกครอง นักเรียน นักศึกษา และการดำเนินการอย่างจริงจังต่อเนื่อง การจราจรหน้าสถานศึกษาซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาการจราจรในกรุงเทพมหานครของเรา จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีแน่นอน
อยากให้คุณหันมอง โรงเรียนของหนู
รักวัวให้ผูก รักลูกอย่าทำให้รถติด